อ่าอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านเล็กแล้วห้องวีก็อยู่บ้านเล็กด้วย
ค่ะพี่
ที่เกิดโรงงาน
อยู่โรงงาน
เอาเพื่อนอยู่ในโรงบ้านเล็กกันเนี่ย
อ๋อห้องพี่อยู่บ้านเล็ก
ใช่
ไป
ขออนุญาตบันทึก เอาละ
อูฉางปะเนี่ย
บันทึกให้ตัวเอง ฉันฉันถอดรหัสให้ตัวเองฉันถอดรหัสให้ตัวเองโอ้ยกีชาตี
เงียบ เงียบเงียบไปแล้วเฮ้ย หุ่นไปแล้ว
ตีหุ่นไปละ
มีหุ่นว่ะ
อ๋อมาอยู่ตรงห้องวีด้วยนี่ว่า
ไหนขอ ทดสอบหน่อยดิว่ามันมันจะบึ้นไหมถ้ามันมีกล่องเพลงด้วยอ่ะ
เอาโทษทีเผื่อบันทึกไปละอ่ะได้ได้ได้บึ้นเลย
โอ้ก็ขึ้นอยู่นะเราดีเห็นไหมขึ้นปึ๊บปึ๊บอยู่นะ
กล่องฟรีฟาร์ม แต่ว่าแม่นาพอบันทึกตัวเองมันก็จะปั่นปกตินะไม่ได้ปั่นเร็วหรือปั่นช้า เพราะแม่นามัน
ตัวนางปั่นช้าสิบอยู่แล้วเนี่ย
ใช่นางปั่นช้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็บึ้นอยู่อ่ะ
ให้เพื่อนก็ส่งให้เพื่อนอ่ะดี
ส่งกับเพื่อนอาจจะดีใช่ถ้าถ้าส่งอ่ะแนะนำมาส่งให้คนให้เพื่อนที่ช่วยเก้าอี้อาจจะดี
โอเคจ้าเสร็จแล้วเครื่องแรก
เสสวย
อืม มันไปจูตรงไหนกันแล้ววะเนี่ยไม่เห็นเลย
ปั่นอยู่แล้วนี่นั่นน่ะ
เฮ้ย ไม่อยู่ตรงนี้ เฮ้ยมาเอาน้ำหอมแล้ว
มันก็ไม่บอกด้วยเนาะจีบ
อ่ะ โอ้
เนี่ย นี่เป็นไงล่ะ
ป้ายเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เฟิร์น
เป็นยังไงล่ะ
มา dance พร้อมความเร็วสี่คูณร้อยอู้บิงเลยว่ะบิงเอาไม่ให้
โอ้บิง
cooldown ทัน
ก็เปลี่ยนก็ไม่คือเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไปไหน
เออเปลี่ยนแล้วไหม
คือมันวิ่งมาเจอฮันเลยอ่ะน่าเกลียดมาก ย้อนกลับ ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าเครื่องแม็กเอาหุ่นปั่นไปตรงไหนแต่ว่าแม็กปั่นกับพี่อยู่แล้วก็มีหุ่น
หุ่นหมดแล้วมั้ง
เอ่อ
โทรไปช่วยเลย
ต้องมาแล้วละมั้ง
อ๋อหุ่นอยู่ตรงนั้นน่ะหุ่นอยู่ตรงประตูพระจันทร์อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค งั้นเครื่องครบละ
เห็นอยู่
ไกลมาก
มีนั่งนานอยู่
ไกลมากเลยจะทันไหมเนี่ย
มีนั่งนานอยู่ เออจะทันไหมล่ะ
วิ่งไปก่อน
ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกคงต้องใช้วิธีนี้ละ
น่าจะได้อยู่แหละ
เออล็อกเฟสไหม อ๋อเดินให้กับตัวเองเลยเหรอ
เอางั้นเลย
ใช่
เอ๊ะ
ไปไปไป
ลงเลย
เสร็จ
เพิ่มเปอร์เซ็นต์ การปั่น
ไปโรงงานดีกว่า
มาเอาพี่ละ
อ่าโอเคโอเค
เฮ้ยอย่า อย่า อย่าอย่าเมะอย่าเมะอย่าเมะลิฟืละ อย่าเอาปัว ตามอยู่ตามอยู่ อย่า อย่า โอ้
ฮะ
เคสวย
ฮะจริงด้วยเหรอ น้องผมไปเปิดประตูบ้านอ๋อตรงนู้นเหรอ
ใช่เอาผมเปิดประตูจันทร์เดี๋ยวเปิดคริสต์มาส
โอ้ย อีใจอ๋อ
อุ้ย
เปลี่ยน skill ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันจะมาทางไหน
ก็อยู่กลาง map ปะ
เอาแบบไว้ก่อนก็ได้
ในกลางแมป
แม่เขาเอาหุ่นยนต์เปิดตรงประตูพระจันทร์อยู่อะทันปะ เอ้ย
ตีเก้าอี้น่ะ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
มันตีใหญ่เลยน่ะ
อ่านี่ไงตีก็สตันสิจ๊ะ ตีก็สตันสิจ๊ะ
แล้ว
ทำไมทำไมมันไม่วิ่งออกประตูอ่ะ
มันจะไปช่วยเหรอ
เทเล เทเลเป็นประตูคริสต์มาส
ว้า
นี่โอ๊ยไปไปประตูนู้นไปประตูนู้นเลย
โอเคแม็กมาช่วยได้แม็กมาช่วยได้
นี่โดนไล่เลยมั้งเนี่ยดูตรง มันมาหาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปประตูนู้นเลยเปิดสองประตูละ ผมมีปลอกแขนด้วยว่ะแมคนิกอะ
วิ่งความเร็วสิบเปอร์เซ็นต์
วิ่งหนีเลย ว้าย
เย
เอาแพ้เลย
อ้าว
้
อยู่ก็กดยอม
งง
ชนะแบบงงๆโอเคบ้านใจ